ช่วงเช้ามีประชุมกับผู้บริหาร ช่วงบ่ายมีนัดกับบริษัท LKT ค่ะ คุณปีเตอร์
อ๋อ confirm ตารางพรุ่งนี้ได้เลยนะครับคุณจุ๋ม
ได้ค่ะคุณปีเตอร์
คนขับจอดก่อนจอดก่อน
มีอะไรเหรอคะคุณปีเตอร์
คุณรออยู่ที่รถก่อนนะเดี๋ยวผมมา
คุณปีเตอร์ รู้จักกันเหรอเนี่ย นี่คนขับรถ
ครับคุณจุ๋ม
รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเคยรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วพรุ่งนี้แวะไปเจอกันที่บริษัทหน่อยสิ
ได้เลยค่ะท่านประธาน
<laughs> โอเคไว้เจอกัน เดี๋ยวเราตรงนี้แป๊บนึงนะพี่มีเงินก้อนหนึ่งจะให้
เดี๋ยวพี่ปีเตอร์
คุณปีเตอร์คะ รู้จักคนกวาดถนนนั้นด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวผมรบกวนคุณจุ๋มเอาเงินมาให้เขาหน่อยนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณคือ
ไม่ต้องอยากรู้ เอา แค่คนกวาดถนนอย่างเธอ เอาไปแค่1,000 เดียวก็พอ
พูดเหมือนกำลังดูถูกฉันอยู่เลยนะคะ
ใช่สิ คนอย่างฉันดูเธอไม่ผิดหรอก เงิน1,000เนี่ย เยอะเกินไปด้วยซ้ำ อย่าลืมสำนึกบุญคุณฉันด้วยล่ะ แม่คนกวาดถนน
เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเงิน1,000ของคุณคืนไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเงินก้อนที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋ามันจะไม่ครบเอา
นี่มันเรื่องอะไรกันคุณจุ๋มนี่คุณจะแอบเก็บเงินไว้เองเหรอ
ไม่ใช่นะคะฉันแค่เห็นเขาเป็นคนกวาดถนนให้แค่1,000ก็พอแล้วเงินที่เหลือฉันก็จะเอามาคืนท่านประธานนี่แหละค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ผมบอกให้คุณเอาให้เขาให้หมด แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาคิดแทนผม
ฉันขอโทษค่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ช่างนะคะข้าวไม่เอาแล้ว
ต้นข้าวเดี๋ยวก่อนต้นข้าว
คุณปีเตอร์คะ ทุกคนพร้อมแล้วจะเข้าประชุมเลยไหมคะ
ทำไมตารางประชุมวันนี้มันถึงแน่นแบบนี้ล่ะ
เหมือนจะมีเรื่องด่วนต้องรีบประชุมวันนี้ด้วยค่ะตารางก็เลยค่อนข้างแน่นค่ะ
ในเรื่องรับพนักงานวันนี้จะเอาไงดีเลยเนี่ย
เรื่องรับพนักงานให้จุ๋มจัดการให้ไหมคะคุณปีเตอร์
ก็ดีเหมือนกัน งั้นผมฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะมีแขกของผมมาฝากคุณจุ๋มดูแลด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วอย่าทำอะไรตามอำเภอใจแบบเมื่อวานอีกนะครับ
ทราบแล้วค่ะคุณปีเตอร์ ฮัลโหลฝน รีบมาที่บริษัทเลยนะลูก ตอนนี้ท่านประธานติดประชุม ทางสะดวกแล้ว
คุณเป็นอะไรไหมคะ ฉันขอโทษค่ะ
โอ๊ยเดินภาษาอะไรของเธอเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหรือไง
คุณนั่นแหละที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ คุณเป็นคนมาชนฉันนะ
นี่เธอกล้าว่าฉันเหรอรู้ไหมว่าแม่ฉันเป็นใคร แม่ฉันอะเป็นเลขาของท่านประธานบริษัทนี้นะ
เลขาเหรอ
ฝนลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูกมีเรื่องอะไร เธอคนกวาดถนนเมื่อวานนี่มาทำอะไรในบริษัทนี้
ฉันก็แค่
อ๋ออยากจะมักใหญ่ไฟสูงเปลี่ยนจากคนกวาดถนนมาเป็นพนักงานบริษัทนี้สินะ
ใฝ่สูงเหรอ น่าจะเป็นลูกสาวคุณมากกว่านะคะที่ใฝ่สูง แค่มีแม่เป็นเลขาท่านประธานแต่กลับวางท่าอย่างกับเป็นเจ้าของบริษัทซะเอง
ปากดีนักนะ แต่เสียใจด้วย ตำแหน่งที่เปิดรับวันนี้ฉันล็อกเก้าอี้ไว้ให้ลูกสาวฉันแล้ว ไม่เผื่อที่ไว้ให้ใครทั้งนั้น โดยเฉพาะคนอย่างเธอ
นี่คุณจะไม่ใช้เส้นสายแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องเมื่อวานเลยนะ รีบออกไปซะก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.มาลากเธอออกไป
คุณไม่ซื่อสัตย์แล้วยังจะมาโทษคนอื่นแถมยังเอาลูกตัวเองมารวมหัวทำเรื่องไม่ดีอีก
กล้าลามปามแม่ฉันเหรอ
หยุดนะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับคุณจุ๋ม
ก็แม่คนกวาดถนนนี่นะสิคะมาหาเรื่องลูกจุ๋ม สงสัยจะไม่พอใจเรื่องเมื่อวานนะคะ
คงไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ ต้นข้าวไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน เพราะต้นข้าว เขาคือ น้องสาวของผม
น้องสาวของท่านประธานเหรอ
งั้นแขกของคุณปีเตอร์ก็คือ
ใช่ค่ะ ฉันเอง
สวยแล้วแม่ทำไงดี
เออ เออ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละเพราะผมได้ยินหมดแล้ว และผม จะไม่รับลูกสาวคุณเข้าทำงานเด็ดขาด
แม่จะเอายังไงกันดีช่วยหนูด้วย
คุณปีเตอร์คะให้โอกาสลูกสาวดิฉันเถอะนะคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ลูกสาวเขียนใบสมัครใหม่ก็ได้ค่ะ
ไม่ครับ นอกจากผมจะไม่รับลูกสาวคุณ ผมจะไล่คุณออกด้วย
ไล่ออก
ใช่ เรื่องเมื่อวานผมยังคงปล่อยผ่านได้ แต่เรื่องวันนี้ ยังไงผมก็ต้องจัดการให้ถึงที่สุด ในเมื่อคุณไม่มีความซื่อสัตย์ ผม ก็ไม่ขอร่วมงานกับคุณอีก เชิญครับ
แม่นี่หนูจะไม่ได้งานจริงๆหรอ
ไม่ต้องมาพูดฉันก็กำลังจะตกงานอยู่ไม่เห็นเหรอ
ทำตัวเองกันทั้งนั้น เชิญรับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้เถอะ
ไปกันเถอะต้นข้าว
ค่ะพี่ปีเตอร์ อ้อ ถ้าตกงานแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร ก็ไปเป็นคนกวาดถนนก็ได้นะคะเขารับอีกเยอะ
นี่หนูต้องไปเป็นคนกวาดถนนจริงเหรอแม่
ก็ดีกว่าไม่มีกินนะลูก โหยช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆเลยไหนบอกว่าจะหนาวไง
นั่นสิคะ อากาศก็ร้อนงานก็เหนื่อย จะเป็นลมเอา
โอ้โห น่ากินจังเลยหนูว่า
น่ากินก็มากินเลยค่ะ หนูเตรียมมาเผื่อทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละ
น่ารักจริงๆเลย
ทำมาใจบงใจบุญ ไม่ใช่สิ้นเดือนมาขอคนอื่นเขากินล่ะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าบีม
บีมระวังคำพูดหน่อยมานั่ง เขาทำมาให้กินแล้วยังจะเรื่องเยอะอีก
ก็ไม่ได้อยากกินสักหน่อยนี่คะ
เลิกบ่นได้แล้ว
เอาละค่ะทุกคน กินข้าวกันดีกว่า จะได้มีแรงไปทำงานต่อ อร่อยไหมคะหัวหน้า
อร่อยมากเลยหนูว่า
เหม็นขี้หน้า คนอะไรไม่ถูกชะตาตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรก
อ้าวสาวๆ ฉันมีเรื่องจะมาบอก ใน2 เดือนนี้จะมีการประเมินพนักงานครั้งใหญ่ที่ส่งผลต่อเงินเดือนทำตัวดีๆกันเข้าไว้ล่ะ
ไม่เห็นต้องลุ้นเลย คนที่ได้ก็คงเป็นเยวานั่นแหละค่ะ อยู่ทำงานจนดึก แถมยังชอบเอากับข้าวมาแจกให้คนในโรงงานอีก ไม่ได้สิแปลก
แหมแหมปากก็พูดแบบนั้นแต่จำได้ทุกรายละเอียดเลยนะบีม
เออ <laughs> หัวหน้าคะ งั้นวันนี้เลิกงาน พวกเราไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่าไหมคะ
อืมเอาสิเอาสิฉันกำลังหาเพื่อนกินข้าวอยู่พอดีเลย
ใครจะไปก็ไปนะ แต่ฉันไม่ไป พอดีต้องขยันทำงานเอาหน้า เหมือนใครบางคน
อย่าไปสนใจเลยนะบีมเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ
ว่าแต่เลิกงานเราไปกินอะไรดีส้มตำไหมอร่อยอย่างนี้เลย
จริงเหรอคะหัวหน้า
จริง
ดีเลยค่ะ
ปลาร้านี่นัวมากพูดแล้ว น้ำลายสอเลย จะสั่งอะไรดีนะโอ้โหตำปูปลาร้าตำไทย อุ๊ยน่ากินไปหมดทุกอย่างเลย พูดแล้วน้ำลาย
เหม็นขี้หน้า คนอะไร ไม่ถูกชะตาตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรก หมายถึงใคร หมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ย ทำไมต้องเกลียดกันขนาดนี้ด้วยนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวว่าส่งรายละเอียดให้ค่ะ เอ้า เลิกงานแล้วนี่ บีม เลิกงานแล้วนะ ไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่ต้องมายุ่ง
ทำไมเธอจงเกลียดจงชังฉันขนาดนี้บีม ฉันไม่ทำอะไรให้เธอเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
ถ้าฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้ แล้วทำไมเธอถึงเกลียดฉันนักล่ะ บอกฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็เพราะเธอมันแอบไง ทำตัวหวานพืชหวังผลกับคนอื่นไปทั่ว ฉันเห็นแล้วหมั่นไส้
แล้วฉันผิดอะไร ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ก็ฉันไม่ชอบ คนแบบเธอทำดีหวังผลทั้งนั้นแหละ ดูแต่งหน้าทำผมเข้าสิ อยากกลับมาเที่ยว ปีแรกเธอยังใสๆนิ่งๆ ปากซีดมาทำงานอยู่เลย รำคาญ
เดี๋ยว บีม แต่ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ บีม
LLF ครบค่ะ
เดี๋ยวเช็คตรงนี้เสร็จแล้วไปเช็คที่เหลือด้านหลังด้วยนะบีม
ได้ค่ะ
น้ำค่ะผู้จัดการ
ขอบใจจ้า
รับไปสิบีม
ทำแบบนี้มันเสียมารยาทนะบีม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้า
ฉันเห็นเธอพยายามเข้าหาบีมหลายรอบแล้วนะ แต่บีมเขาก็ยังทำตัวอย่างนั้นอยู่อีกเธอไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ไม่ต้องไปเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้า ฉันเชื่อว่าสักวันเราก็คงได้เป็นเพื่อนกัน
ตามใจเธอก็แล้วกัน หวังว่าคงจะทำสำเร็จนะ
ค่ะ
เออเรื่องผลการประเมินฉันแอบไปดูคะแนนมาแล้วเธอต้องได้แน่นอนเพราะคนในโรงงานชอบเธอเยอะ
แล้วของบีมล่ะคะ
ของบีมก็ดีนะ แต่สงสัยคนก็คงไม่ชอบกันคะแนนก็เลยน้อย
แต่บีมเขาก็ทำงานเก่งนะคะหัวหน้า
โอ้ยทำงานเก่งแต่ไม่เป็นมิตรคนเขาก็ไม่ชอบหรอก ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยให้เธอได้เอง
ดูอะไรกันอยู่เหรอคะ
ผลการประเมินออกมาแล้วเธอได้เพิ่มเงินเดือนยินดีด้วยนะ
บีม แล้วเธอล่ะได้ไหม
โอ้ยบีมันไม่ได้หรอกไม่งั้นจะทำหน้าอย่างนี้หรอ
เฮ้ย เธอจะพาฉันไปไหน
ไปหาผู้จัดการไง เธอก็ตั้งใจทำงาน ควรได้รับเงินเพิ่มเหมือนกัน
ไม่ต้อง ฉันไม่ไป
บีม เธอช่วยเอาเรื่องอคติวางไว้ก่อนได้ไหม
ถ้าเป็นเรื่องนั้น ฉันปล่อยวางไปนานแล้ว ฉันเลิกอคติกับเธอตั้งแต่วันนั้นแล้ว
หัวหน้าคะ
หืม
สิ่งที่ฉันอยากได้ไม่ใช่การขึ้นเงินเดือนหรอกค่ะ แต่ฉัน อยากได้มิตรภาพจากบีมมากกว่า
งั้นเหรอ ถ้างั้นฉันจะเอาใจช่วยเธอก็แล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะหัวหน้า
ฉันขอโทษนะ ที่ผ่านมา ที่ฉันว่าเธอแซะเธอ ตอนแรกฉันไม่ชอบเธอจริงๆนี่ แต่ตอนนี้ฉัน เปลี่ยนความคิดแล้ว
งั้น แสดงว่า ตอนนี้ เราเป็นเพื่อนกันได้แล้วใช่ไหม
อืม
แหมแหม ตอนแรกยังทำตัวขุดด้วยปากถากด้วยตาอยู่เลย แต่ตอนนี้ยอมเป็นเพื่อนเขาซะแล้วใจอ่อนละสิ
คนอย่างฉันก็รู้ถูกรู้ผิดเหมือนกันนะคะหัวหน้า สมบัติผู้ดี ฉันก็มีติดตัวเหมือนกันนะ
เออจริงสิบีม เธอต้องรีบไปคุยกับผู้จัดการกับฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอก เธอสมควรได้นะถูกแล้ว รอบนี้ฉันมีข้อผิดพลาดเลยทำให้ฉันไม่ได้ แต่ ฉันก็โอเคนะ เพราะฉันได้สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินมาแล้ว
เฮ้อ ดีแล้วล่ะที่พวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันสักทีฉันละเบื่อเบื่อเห็นพวกเธอสองคนหนีกันไปหนีกันมาตั้งนานแล้ว
ใครหนีคะ ฉันไม่ได้หนีนะคะหัวหน้า
ผู้ร้ายปากแข็งนะคะหัวหน้า
จริง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน